ครับ สวัสดีครับ ผมวิศรุตพลเรืองนะครับ ก็สำหรับมาตรฐาน จี เอ ซี ไอ Standard ครับ เวอร์ชันหก ครับ เป็นมาตรฐานที่ที่งานที่เกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์ครับ ตัวมาตรฐาน เจ ซี ไอ Standard เองผมก็มีโอกาสได้ศึกษามาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ครับ มาถึงปีนี้ก็เข้าปีประมาณปีที่ สิบสาม ครับในการศึกษามาตรฐาน เจ ซี ไอ Standard มาสำหรับงานเครื่องมือแพทย์ครับ ซึ่ง เจ ซี ไอ Standard สำหรับงานเครื่องมือแพทย์แล้วครับสำหรับในหัวข้อที่เราเอามาประยุกต์ใช้กับเครื่องมือแพทย์แล้วเนี่ยมีประโยชน์มาก มีประโยชน์จริงๆสำหรับ การบริหารจัดการที่จะทำให้เครื่องมือมีความปลอดภัยสำหรับผู้ป่วยครับ ซึ่ง เจ ซี ไอ เองมีตัว guideline ครับ มีตัวชี้วัดครับ มีเครื่องมือต่างๆที่จะเอามา apply ใช้สำหรับมาตรฐาน แล้วก็ใช้สำหรับโรงพยาบาลเพื่อจะให้เครื่องมือมีความปลอดภัยครับ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องการบำรุงรักษาและการสอบเทียบครับ การบำรุงรักษาเองมาตรฐานก็ระบุชัดเจนว่าจะต้องแนวทางปฏิบัติแนว guideline หรือว่า checklist ที่จะต้องเอามาทำบำรุงรักษาครับ จะต้องอ้างอิงมาจากคู่มือเครื่องเป็นสำคัญครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของของ เจ ซี ไอ ที่เขาระบุครับ ซึ่งมันมันเป็นสิ่งที่ มันจะทำให้การบำรุงรักษาเครื่องมือการเปลี่ยนอะไหล่ตามรอบมันได้ประสิทธิภาพครับ รวมถึงคนที่จะมาบำรุงรักษาครับ เขาก็ระบุชัดเจนว่าจะต้องมี qualify หมายความว่าจะต้องผ่านการอบรม หรือว่าได้ใบ certificate ครับ สามารถทำได้ ยกตัวอย่าง เป็นเป็นต้นนะครับสำหรับการบริหารจัดการเครื่องมือแพทย์สำหรับมาตรฐาน เจ ซี ไอ Standard ครับ ซึ่งรายละเอียดข้างในว่ามันจะมีเรื่องอะไรบ้างครับ มันมันมันมี guideline มีแนวทางยังไง เดี๋ยวจะมีทีมมาเล่า ให้ฟังในลำดับต่อไปครับ ผมก็ขอกล่าวสั้นๆเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีค่ะ หน่วยเครื่องมือแพทย์ศูนย์หัวใจสิริกิติ์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ดูแลดำเนินงานด้านการบริหารจัดการเครื่องมือแพทย์ ภายในศูนย์หัวใจสิริกิติ์ตามมาตรฐานที่สากลกำหนด เพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อผู้รับบริการ และบุคลากรที่ใช้งานภายในศูนย์หัวใจสิริกิติ์ โดยตรวจสอบดูแลการทำงานของเครื่องมือแพทย์ ให้ทำงานได้อย่างถูกต้อง ปลอดภัย พร้อมทั้งทำการบำรุงรักษาให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานตลอดเวลา มีประสิทธิภาพสูงสุด และเมื่อเกิดการชำรุด จะต้องดำเนินการซ่อมแซมแก้ไข ให้เสร็จเรียบร้อยอย่างถูกต้อง รวดเร็ว ปลอดภัย และประหยัด เพื่อให้เกิดความพึงพอใจต่อผู้รับบริการ และผู้ใช้งาน ซึ่งมีแผนบริหารจัดการเครื่องมือแพทย์ ดังนี้ งานด้านที่หนึ่ง การบำรุงรักษาและสอบเทียบเครื่องมือแพทย์ เราจะมีการจัดทำแผนประจำปี ประจำเดือน เพื่อให้เครื่องมือแพทย์ได้รับการบำรุงรักษาและสอบเทียบตามแผนและมาตรฐาน จนนำไปใช้ในการเฝ้าระวังอาการผู้ป่วย การรักษาได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ งานด้านที่สอง งานด้านการซ่อมแซมเครื่องมือแพทย์ เราจะมีโฟลการปฏิบัติงานซ่อม เพื่อให้เครื่องมือแพทย์ได้รับการซ่อมตามระยะเวลาที่กำหนด จนสามารถนำไปใช้ในการเฝ้าระวังอาการผู้ป่วย และการรักษาได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ งานด้านที่สาม งานด้านการบริหารเครื่องมือแพทย์ส่วนกลาง เราจะมีโฟลการบริหารเครื่องมือแพทย์ส่วนกลาง เพื่อให้เครื่องมือแพทย์เพียงพอ พร้อมใช้ ปลอดภัยจนนำไปใช้เฝ้าระวังอาการผู้ป่วย และการรักษาได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ งานด้านที่สี่ การอบรมความรู้เรื่องเครื่องมือแพทย์ เราจะมีการจัดทำแผนประจำปี เพื่อพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ช่าง ที่ปฏิบัติงานในหน่วยเครื่องมือแพทย์ และพัฒนาศักยภาพบุคลากรผู้ใช้งานเครื่องมือแพทย์ งานด้านที่ห้า การจัดหาและคัดเลือกเครื่องมือ เพื่อให้เครื่องมือแพทย์ได้รับการตรวจรับตรงตามรายละเอียดคุณลักษณะ
สวัสดีครับ ความปลอดภัยในการใช้เครื่องมือแพทย์ ความปลอดภัยทางด้านไฟฟ้า เครื่องมือแพทย์ที่ใช้ในโรงพยาบาล ต้องใช้ปลั๊กแบบมีกราวหรือมีสายดินที่ได้มาตรฐาน ทั้งเต้ารับ เต้าเสียบ และปลั๊กพ่วง และมีการหมั่นตรวจเช็คสภาพอย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันกระแสไฟฟ้ารั่วไหล เข้าสู่ร่างกายของผู้ป่วยและผู้ใช้งาน
สวัสดีครับ ความปลอดภัยด้านการติดเชื้อ เครื่องมือแพทย์ที่มีการนำมาใช้งานกับผู้ป่วย ต้องมีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อก่อนทุกครั้ง เครื่องมือแพทย์ที่ต้องใช้ในการทำหัตถการ มีการสอดใส่ในร่างกายผู้ป่วย และมีการใช้ซ้ำ ควรมีการฆ่าเชื้อตามกระบวนการของโรงพยาบาล โดยหน่วยงาน ซี เอส เอส ดี ก่อนนำไปใช้งานกับผู้ป่วยรายต่อไป เครื่องมือแพทย์ที่มีการใช้ไฟฟ้า และมีการใช้ซ้ำกับผู้ป่วยรายอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น เครื่อง Infusion Pump เครื่อง Syringe Pump เครื่อง Ventilator เครื่อง Temporary Pacemaker ควรทำความสะอาดก่อนนำไปใช้งานกับผู้ป่วยรายต่อไป ในส่วนงานบริหารเครื่องมือส่วนกลางนะครับ เราจะทำการตรวจเช็คและตรวจรับเครื่องมือจากหน่วยงาน แล้วนำเครื่องมาเตรียมไว้ที่จุดทำความสะอาดเครื่องมือ ในส่วนของการทำความสะอาดเครื่องมือ เราจะทำความสะอาดเครื่องมือที่กลับมาทั้งหมด โดยใช้แผ่นเช็ดฆ่าเชื้อทำความสะอาดครับ จากนั้นนำเครื่องมือที่ทำความสะอาดเสร็จแล้ว มาชาร์จแบตเตอรี่เป็นเวลา หกถึงแปด ชั่วโมงครับ เมื่อทำการชาร์จแบตเตอรี่เสร็จแล้ว เราจะนำเครื่องมือมาทดสอบการใช้งานของเครื่อง คือการ Verify เครื่องมือ เมื่อทดสอบเครื่องมือเสร็จแล้ว เราจะนำเครื่องที่ผ่านการทดสอบแล้ว มาคาดสาย Verify ซึ่งจะแสดงให้เห็นว่าเป็นเครื่องที่พร้อมใช้งานแล้ว จากนั้นเราจะนำมาเรียงไว้บนเชลฟ์ตามลำดับวันที่ expire นะครับ จากนั้นเมื่อหน่วยงานมีการ Key Order การยืมเครื่องมือผ่านโปรแกรมมา โดยทางหน่วยงานจะระบุตามชนิดเครื่องและจำนวนที่จะขอยืม ซึ่งทางเราจะนำเครื่องมือที่ทางหน่วยงานยืมมานำจัดส่งถึงหน่วยงาน และให้เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานทำการตรวจเช็คและเซ็นรับทราบ
สวัสดีครับ ความปลอดภัยในการใช้เครื่องมือแพทย์ ผู้ใช้งานควรมีความรู้ความเข้าใจในการใช้เครื่องมือแพทย์อย่างแท้จริง ก่อนนำเครื่องมือแพทย์ไปใช้ในกระบวนการวิเคราะห์และรักษา ผู้ใช้งานเครื่องมือแพทย์ควรผ่านการอบรมจากตัวแทนผู้ผลิต หรือผู้เชี่ยวชาญในเครื่องมือนั้นๆ และควรมีการทบทวนความรู้อยู่เสมอ ผู้ใช้งานควรมีการตรวจสอบเครื่องมือแพทย์ก่อนนำไปใช้กับผู้ป่วย หรือการ Daily Check
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการที่เราจะทราบได้อย่างไรว่า เครื่องมือแพทย์ที่เราใช้งานอยู่นั้น ได้รับการ พี เอ็ม และการ Calibration ตามมาตรฐานแล้วหรือยัง แล้วเราจะมีวิธีการทราบได้อย่างไร และดูได้จากที่ไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
สติกเกอร์นี้บ่งชี้ว่าเป็นการ calibration Code หมายถึงหมายเลขครุภัณฑ์ทางการแพทย์ Date หมายถึงวันที่เข้าดำเนินการ calibration Due หมายถึงรอบต่อไปในการเข้าดำเนินการ calibration By หมายถึงช่างผู้ปฏิบัติงาน สติกเกอร์นี้บ่งชี้ว่าเป็นการ Preventive Maintenance Code หมายถึงหมายเลขครุภัณฑ์ทางการแพทย์ Date หมายถึงวันที่เข้าดำเนินการ Preventive Maintenance Due หมายถึงรอบต่อไปในการเข้าดำเนินการ Preventive Maintenance By หมายถึงช่างผู้ปฏิบัติงาน
สวัสดีครับ ทำอย่างไรเครื่องมือแพทย์ชำรุดนะครับ กรณีที่เครื่องมือแพทย์ชำรุดนะครับ ให้เราโทรศัพท์นะครับ มีหนึ่งช่องทางในการที่จะแจ้งซ่อมนะครับ โดยแจ้งซ่อมมายังหน่วยเครื่องมือแพทย์กดเบอร์ หกแปดห้าสองสอง และ หกแปดห้าสองห้า นะครับ ได้ตลอดเวลา เมื่อแอดมินได้รับแจ้งซ่อมแล้วก็จะประสานไปยังช่างซ่อมเข้าพื้นที่นะครับ เพื่อตรวจสอบตรวจเช็ค หรือซ่อมถ้าเครื่องมือนั้นซ่อมได้นะครับ ถ้าซ่อมไม่ได้นะครับ กรณีที่ซ่อมไม่ได้ ช่างก็จะแจ้งให้หน่วยงานทราบนะครับ หรือถ้าซ่อมได้ก็จะแจ้งให้หน่วยงานมารับทราบเพื่อจะเซ็นเอกสารนะครับ กรณีที่ซ่อมไม่เสร็จนะครับ อาจจะเป็นเครื่องมือแพทย์ที่ ถ้าเป็นชิ้นเล็กนะครับ ก็สามารถนำมาซ่อมต่อที่เครื่องมือแพทย์ได้นะครับ แต่ถ้ากรณีที่เป็นเครื่องมือแพทย์ที่เป็นเครื่องใหญ่นะครับ ชิ้นใหญ่ก็อาจจะต้องปิดป้ายบ่งชี้นะครับ ไว้ ว่าเครื่องชำรุดนั่นหมายถึงว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการซ่อมนะครับ
ครับสำหรับเครื่องที่พร้อมใช้งานก็จะมีการติดป้ายบ่งชี้พร้อมใช้งาน ครับสำหรับเครื่องขนาดใหญ่ที่ไม่พร้อมใช้งานจะมีการติดป้ายบ่งชี้เครื่องชำรุด
สวัสดีครับ Hazard Alert Recall คือการแจ้งเตือนและการเรียกคืนผลิตภัณฑ์จากโรงพยาบาล โดยแบ่งออกเป็น สาม ประเภทดังนี้ หนึ่ง การแจ้งเตือนให้เฝ้าระวัง แนะนำการใช้งานและเพิ่มเติมการดูแลผลิตภัณฑ์ สอง การแจ้งเตือนเพื่อเรียกคืนผลิตภัณฑ์ออกจากพื้นที่ สาม การแจ้งเตือนให้มีการปรับปรุง อัปเกรดซอฟต์แวร์ แนวทางการปฏิบัติและการเรียกคืนผลิตภัณฑ์ หนึ่ง หน่วยงานเครื่องมือแพทย์จะทำการตรวจสอบจากเว็บไซต์ของ เอฟ ดี เอ ทุกวัน และตรวจสอบว่ามีรายการตรงกับผลิตภัณฑ์ในโรงพยาบาลหรือไม่ สอง เมื่อตรวจพบว่ามีผลิตภัณฑ์ตรงกับการแจ้งเตือน ทางหน่วยงานเครื่องมือแพทย์จะดำเนินการแจ้งหัวหน้าหน่วยงานเครื่องมือแพทย์ และลงพื้นที่ตรวจสอบ จากนั้นจะทำการรายงานผลสถานการณ์ให้หัวหน้าหน่วยงานนั้นๆรับทราบต่อไป สาม ทำการประสานงานบริษัทเจ้าของผลิตภัณฑ์ ให้ดำเนินการตรวจสอบตามคำแนะนำของ เอฟ ดี เอ
สวัสดีครับ การรายงานความเสี่ยง ในเรื่องของการรายงานความเสี่ยงของเครื่องมือแพทย์ เราสามารถรายงานความเสี่ยงผ่านโปรแกรม Smart อาร์ เอ็ม ซึ่งแขวนไว้ที่แอปพลิเคชันของโรงพยาบาลได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หากพบว่าเครื่องมือแพทย์ชำรุดไม่พร้อมใช้งาน สามารถรายงานความเสี่ยงได้เลย เพื่อทบทวนปัญหา หาแนวทางแก้ไขปัญหา และป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำตามกระบวนการต่อไปนะครับ
ค่ะ การค้นหาคู่มือนะคะ เราจะทำอย่างไรเมื่อในกรณีเราลืมใช้งานเครื่องมือแพทย์นะคะ เราสามารถดูได้สองช่องทางคือช่องทางที่หนึ่งสามารถดูได้จากโปรแกรมบริหารการจัดการเครื่องมือแพทย์ในโรงพยาบาล โดยมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งกดเข้าไปในหัวข้อระบบทะเบียนครุภัณฑ์ ขั้นตอนที่สองกดเข้าไปหัวข้อที่สาม ขั้นตอนที่สามกดเข้าไปข้อที่สองเพื่อค้นหาตามหมายเลขครุภัณฑ์ ขั้นตอนที่สี่คีย์เลขครุภัณฑ์ที่เราต้องการค้นหาคู่มือ แล้วกดตรงสี่เหลี่ยมสีม่วงขวามือ ขั้นตอนที่ห้าเลื่อนลงมาเจอ Operation Manual กดคลิกเข้าไปตรงไฟล์ ก็จะสามารถเปิดอ่านคู่มือของเครื่องมือนั้นๆได้ ช่องทางที่สอง สามารถดูจาก คิว อาร์ Code ที่ติดอยู่ข้างเครื่องมือแพทย์